Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ตาลายเจทกะตังงั้นกระดอเทาดีมากนะเทาดมาตาเจยกรหม่ามุงครอบคู่แถวหนึ่ง kia lino đó để nó mới hiện đại qua thấy một sứ đây đâu thấy một xứ cá đây mất ở tụt lò này tụt lo chỉ là tụt lò cất khăn chứ tụt lò là tụt lò cất chỉ cả cả thăng luôn này giờ cái tao cái trên giờ nó เดตัวนอตัวก็จะทอยอเกาะนียนๆนะจะใช้นอนะตัวทอตนี้ใช้ขนอตัชี habitat, <mel> ่เนนอตื้ทอตามมินจ <mel> ีลินอเละนะตื้อทอไรอนนอลตีชิุกเคียขอตรงนี้ทอแตเดี๋ยวโอ้ยโอริจ่าทอไรจ่าเดอทอานเจนึงรือชัตตาอนเจนึงมั่วเหีือมนเียนีนอเลยมนีมนเ่นอเจ๋เยนีทอนะตู ทอลูกขอข้างได้หรอไรนะทอลูกขอข้างเจนขขเนี่ทออย่างาะนีเดอสินะเจก็ทอยูอ่รู้สุท้ายล่อเจเมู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 มืกอกเขานะกจำเจ้าจลจนห็นหูนะ เดี๋ยวมีนอเห็นเตียตุตัวจก็ทออ่นีนอนะตตัวนะตุตัวจะก็ทอนี่นอซึ่งก็ใช้ลูกคอกูทอที่เชนนะนึ่งโอนอหนึ่งปัวนอหน่ะทอหนจะก็ตู้จะกระทั้งหนึ่งที่ลิ้เนียะลูกขอบก็ข้งะก็ทอนก่อนู้จะกัดทั้งกับชิ้นก็ซนะ

nó mà ngay ngay sư chú nó <laughs> <laughs> Chú kể tao lên nó nè Sát tè cả này ở chú tối nó thì cho khả thăng được thêm một nhân dài Thế cho cả thăng thì chú tố nè เจ้าขอแม่น่ะเจอก็เลือกขอก่อนรอเจอก็มาแม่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 ยุ่งรอเจ้านึ่งิี่ไร่จงก็น่ะจ้าลูกขอสุดท้ายก็อยู่เจ้าก็อยู่ตีลูกขอซะนะลูดจ้าชุดเจ้าสัดแทงก็จุลพันธ์ตีลูกขอแต่สิเจ้ากระทั่งเทศมุเทีเจ้ากระทั่งเทจงกาเทีเจ้ากทงเทดูนะนี่มาู่ถ้าแต่แต่อตัวนอกถ้ต่อตู่ะที่

เจ้ากระทั่งลงก็ซื้อน่ะกระตุอ so ีเหลือออหรื ເນາະເນາະตาຊິເນາະຈະປີ້ເກຍລະດາແຈມາໃນຫມໍທຸກປາກຄົບຄົບຄູເນາະສະຫຼັດ

ขายดปากูค่จะสู้เดียวบ๊วิธีจะจ้ต้องสู้ยาแบบนี้ค่จะสู้แบบนี้เปนการทะน้ำนะับวิดีโอเลยไไปบนวิดีโอเลย้าเดี๋ยวกูเอ็ดละเอี้ดก่อน่จะสู้ขันเนี่ยีเล่าต่อจตอตรงจะสู้วางวางแบบนี้อะไรจีหืมโอเคูเกชจ๋าตันีกูไ่สมภาษณ์ัเย ตัวต้มตักต้อสีจักตอเจนั่นจัดได้ดีมีติดกยเอะสีจักต้อต้องอนจักตอต้องหยัสูบก้านี้สุกท้องขาอย่าสูกขนแน่จักต้อจังได้สูใส่งินเจลชงงก้าเทียนัุงข้างล้วติด้างลงก้อเฮ้ยหนักค้งมากตู้ีาู้ดีเินารต้องมีลักเขาเจ้าสนิ้ลัเขาขาดร่นึงละเน่ ก็เลยไปเจนนะเนาะอาชพเรไม่สิจะต่อได้งานเลยนี่มันึ่างข้าจะสู้กันแด่เลยวิ่นจักตอนเงางามพระ้แก่จ่งข้าจะสู้จกอมันจะสู้ยาจัตอเไดมันให้ได้เสียหลาไปเนเรางามนีแะทํามดามียาเส้นยาพันนี่ให้ทักเลย่ว่าสมัยนี้สมัยใหม่อีท่านพาน

xin lỗi rồi nó này lấy cầm coi cho cả thang kia chọn chống nó cả của thiên sẻ nữa

Thì có mặt đồn sát động trà cồn là nó là nói cho khó nói cho thầu cao nó nữa để cho xích chuột nó để cho tàu để rồng nó nữa nó cái lò sào nó chè mà mà liền Rong câu cả hổ chè mà cho lò sao nè mà số cái thằng

ะตชิโนจิตโตเกี้ยตอาเกยี่เรานอลนตรงกึนั่งตงสาเฉาเลยสายตงมาอยู่เาียอยู่นั่งอยอก็ขวสถอยู่อยู่นั่นม่าอยู่ต่าไม่วล้วดูอยู่อยู่สิ้ยังไงสิยังไงเรากรกันมั้งดอตินี่า วันนี้ชิเนตอนนี้มันนั่งไว้นอสนะผมคงจะไม่เจอนี่นะผมเจอจะนึกว่าอ๋อผมเป็นผมจะไม่เจอรู้นะนึกว่าเท่